คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผิงจะมาสอนวิธีการทำโลโก้สะท้อนกับผิวพื้นง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Photoshop สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เริ่มแรกเลยเราเลือกที่ Layer Logo นะคะ จากนั้นให้ทุกคนกด Ctrl J หรือใครใช้ Mac ให้กด Command J ค่ะ จากนั้นเราเลือกที่เครื่องมือ Move Tool เนาะ แล้วก็คลิกที่มุมใดมุมหนึ่ง คลิกขวา และกด Flip Vertical ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงโลโก้ Copy เนี่ยไปไว้ด้านล่างของโลโก้ได้เลยเนาะ จากนั้นติ๊กที่เครื่องหมายถูก และให้ทุกคนคลิกที่ Add Layer Mask และเราก็ไปเลือกเครื่องมือ Gradient Tool ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำกับขาวลักษณะประมาณนี้ และให้เราไปเลือกการไล่สีแบบ Linear Gradient จากนั้นนะคะเราก็มาดึงตรงนี้ได้เลย แบบนี้เนี่ยค่ะ เงามันก็จะมีการเฟดไปครึ่งหนึ่งลักษณะประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนคลิกที่ Layer Thumbnail ด้านหน้านี้นะคะ ไปที่ Filter และเราไปที่ Blur แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur ค่ะ ปรับขนาด Radius ความเบลอ สิบหกจุดสอง นะคะ ใครอยากจะปรับมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ได้เลย จากนั้นก็กดโอเค เมื่อได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราทำเงาใต้พื้นล่างสักนิดนึง ให้ทุกคน New Layer ใหม่ขึ้นมา และดึง Layer ใหม่นี้ไปไว้ด้านล่างสุดของโลโก้ จากนั้นไปเลือกเครื่องมือ Brush Tool นะคะ และให้ทุกคนไปเลือกหัวแปรงที่เป็น Soft Round ปรับ Opacity หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ Flow แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และคลิกขวา และเราก็ปรับหัวแปรงให้มันนอนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปคลิกที่พื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้ของกระดาษนี้นะคะ แล้วก็เอาเมาส์มาทาบดูว่าวางตามตำแหน่งเนี้ยโอเคไหม ถ้าไม่เราย่อได้ กดบอใบไม้คือการย่อ ลอลิงคือการขยาย เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วเนาะ ก็บัดเข้าไปได้เลยสัก สองสาม ครั้งประมาณนี้ จากนั้นให้เราเลือกที่เครื่องมือ Move Tool นะคะ แล้วก็ปรับขนาดเงานิดนึง เพียงแค่ดึงซ้ายดึงขวาเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาวางตามที่เราต้องการประมาณนี้นะคะ ก็ปรับเอาตามที่เราต้องการได้เลย เราก็จะได้โลโก้สะท้อนกับพื้นได้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิงนะคะ ผิงมีคอร์สสอนสำหรับใครที่ไม่มีทักษะมาก่อน หรือใครที่มีทักษะมาน้อยนิดอยากจะมาปูพื้นฐานการใช้ Photoshop เพิ่ม แนะนำเรียนคอร์ส Photoshop for Beginner ได้เลย และถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากเรียนทั้งพื้นฐานด้วย และระดับ Advanced ไปด้วยก็แนะนำเรียนคอร์ส Top Class ได้เลย หากท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจไว้เดี๋ยวผิงส่งรายละเอียดให้ค่ะ